สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้ามารับชมการถ่ายทอดสดฟุตบอล สิบเอ็ด คนรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปีครับ ทางด้านนวมินทราชินูทิศบดินทร์เดชาครับมาในเสื้อฟ้าน้ำเงินนะครับพบกับทางด้านพระโขนงพิทยาลัยนะครับมาในเสื้อขาวกางเกงเขียวใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับทักทายแฟนๆบอลทั้งสองทีม ผู้ตัดสินให้สัญญาณครับ เลือกเปิด ออกไปด้านข้างเลยนะครับ เลยมาแล้วครับ พระโขนงพิทยาลัย ลองเปิดลอยๆขึ้นหน้ามาเอาหลสกัดไม่โดนอีกครับรอบนี้ถึงครับข้างในมีอยู่แล้วสอดมาเลือกยิงยัดเลยทุบออกมาได้ครับ โอกาส ตรงนี้ของทางด้านพระโขนงพิทยาลัยครับ ยัดมา สกัด ขึ้นมงครับเช็ดได้เอาแล้วเกี่ยวสวยครับไปครับณัฐนนท์ฐานะณัฐนนท์หนึ่งต่อสอง หนึ่งต่อสี่ว่ายังไงณัฐนนท์ไต่อ้อมอ้อมได้ด้วยณัฐนนท์แรงยังมีต้นเกมแล้วขวาตรงนี้ข้ามคานครับอาครับ ได้แลกกันเหมือนกันครับณัฐนนท์ฐานะครับขึ้นมา โอ้ฐานได้สวยครับแหวกมาสวยครับจังหวะลุยของณัฐนนท์ฐานะครับดูครับ สี่คนล้อมอยู่นะครับ แล้วไต่อ้อมมาบอลมัน control ยากเลยครับ ดูมาครับ เราจะสกิดต่อตรงนี้เตะแป๊กไปเองครับวางมากลางสนามต้องระวังนะครับจับจังหวะสกัดพลาดหลายรอบเลยนะครับแล้วตรงนี้เตะพลาดอีกแล้วแทงทะลุช่องมา สรวิทย์น้ำไหนออกมาอ่านแล้วเคลียร์ทิ้งไว้ก่อนครับ เปิดมาด้านซ้ายของพระโขนงครับสกัดได้ ณัฐกิจของสักแก้วแล้วชิงกันนะครับอาครับทำได้ดีตรงนี้ศิริภพปริชัดกุลให้มายังติดครับเล่นชิงกันแล้วธนนท์นะครับเมื่อสักครู่ สกัดโด่งๆมาพระโขนงเอาลงตรงกลางแล้วพื้นที่มีขวาทำทางแล้วให้ทะลุช่องมาน้ำหนักมันเบาไปแต่ธงล้ำหน้ายกขึ้นมาเลยครับ น่าสนใจเลยครับตรงนี้ดูครับช้าหน่อยครับจังหวะ ให้ทะลุช่องเมื่อสักครู่นี้ล้ำไม่ล้ำครับดูครับช้าวนได้แล้วให้ โอ้โห โชคดีของ ทางด้านบดินทร์เดชาสามารถ ดูอีกครั้งหนึ่ง เก็บลงแล้ว โอ้โห timing ตรงนี้ มุมเมื่อสักครู่นี้ก็ใกล้กับลายล้ำหน้านะครับมันอาจจะดูง่ายหน่อยครับ เราจะลุยครับวรัญยูนพถนอม แล้วโอ้โห หมุนมาสวยครับวรัญยูเจอตัวสาม แล้วตัวนี้มันตก บีใส่ เอาได้ครับธนกิจของสาแก้ว ณัฐนนท์จะให้ครับ ทางด้านสิริภพออกอย่างได้ครับณัฐนนท์ณัฐนนท์โยกณัฐนนท์ได้โยกใส่ณัฐนนท์ต่อยอ้อมณัฐนนท์เข้าขวาแล้วยิงตรงนี้แล้วหนึ่งศูนย์เลยครับความสามารถของณัฐนนท์ฐานะหมายเลขสิบของทางด้านบดินทร์เดชาสามครับโอ้โห โอ้ผิดพลาดกันแบบนี้ก็โดนลงโทษสิครับทางด้านพระโขนงครับ ดูภาพช้าหน่อยครับจังหวะลุยขึ้นมาครับนี่ครับจี้ใส่แล้วโยกหลอกหนึ่งทีเช็คหลอกแล้วตรงนี้แต่อ้อมครับจิ้มมาแล้วกดขวาผู้รักษาประตูไม่ไหวก็ยัดเข้าไปเลยครับตรงตรงตรงนั้นเลยครับดูอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้โหหนึ่งศูนย์ครับ
ผู้ที่ทำประตูที่หนึ่งครับให้กับโรงเรียน
แล้วมิน ทราชินุทิศบดินทร์เดชาออกนำโดยหมายเลขสิบครับณัฐนนท์ฐานะ
นวมินทราชินูทิศครับบดินทร์เดชาครับ ได้แก่ผู้เล่นหมายเลขสิบ
รอดพ้นจากการโดนเช็คลำหน้ามานะครับ นี่ครับ ขึ้นนำครับของณัฐนนท์ฐานะโชว์แอดคาราบาวไปหนึ่งทีครับ บางทีการแจกใบเหลืองเนี่ยมันมันมีผลเสีย กับนักเตะ นะครับ เดี๋ยวค่อยมาไล่เรียงกันนะครับดูตรงนี้ก่อนนะครับผมเห็นหลายๆเคสแล้วนะครับการแจกใบเหลืองที่มันมันแบบมันทำแม่งทำแม่งแล้วตรงนี้ทะลุช่องมาแล้วออกมาตัดแล้วโอ้โห super save ครับสี่สรวิทย์ทำในครับโอ้โห โอ้โหเซฟเหลือเชื่อเลยครับ เท้าขวาครับแล้วตรงนี้มีล้นไปผู้สินไม่ได้ว่าครับติ๊งเตียทิ้งไปก่อน โอ้โห เกือบจะหนึ่งหนึ่งครับ หวาดเสียวของทางด้าน นี่หัวทะลุช่องมาสวยมากเลยครับไม่ล้ำเนี่ยตรงนี้แล้วยิงจังหวะเดียวแล้วโอ้โห ฉีกขามันยิมนาสติกเลยครับสรวิทย์นำใน ได้เปิดมาเอาแล้วบอลกระดอนมาแล้วจะเป็นอะไรกันครับวันนี้แล้วโอ้โหไปตั้งให้อีกก็ยิงไม่ดีเองครับโอ้โหมีโอกาสแล้วลงโทษไม่ได้เหมือนกันครับทางฝั่งของพระโขนงวิทยาลัยครับ มาด้านซ้ายครับ ล็อกหนีได้พื้นที่มีก็ค่อยๆเคลื่อนตัวมา ให้กันสั้นๆครับ เราลองเปิดทะลุช่องมาสรวิทย์นามในออกมาคว้าครับ เก็บไปหนึ่งเซฟเนี่ยครับเซฟสำคัญมากๆครับสรวิทย์แล้วปล่อยตกอาครับกลายเป็นเข้าทางรัฐนนท์รัฐนนท์ฐานะความไวข้างในมีรัฐนนท์ฐานะมองหาเพื่อนแล้วเลือกยัดอีกแล้วตรงนี้โอ้โหเจ้าเองครับโอ้โหด้านเสาสองมีอยู่ไม่ให้ครับเจ้าตัวเสียดายครับดูครับจังหวะปล่อยบอลตกแล้วกลายเป็นดีนะสองคนเอาไม่อยู่ครับรัฐนนท์ฐานะสอดขึ้นมา ดูครับ เก็บบอลได้ถึงแล้วยัดเข้าไปเลยครับ ก็ต้องบอกว่าแท็กติกของ นวมินทราชินูทิศบดินทร์เดชาเนี่ยก็ เอาณัฐนนท์เนี่ยไปเล่นเป็น กองกลางนะครับแต่จะใช้วิธีการสอดมาอยู่บ่อยๆนะครับ เลือกเปิดมาเสาสองได้โหม่งตรงนี้กดตรงพื้นแล้ว บอลมันเบาครับโอ้ ค่อยเล่นมาครับ เปิดยาวขึ้นหน้าเหมือนเดิมวัดกันกับณัฐนนท์ฐานะคราวนี้ไม่ถึงมงได้ครับเก็บมาเล่นของพระโขนง ใช่มาแล้วเอาสกัดกันไม่ดีอีกแล้วครับต้องตามมาช่วย ดึงกลับมา ไหลให้ จะเกี่ยวเล่นบี้ใส่ทำได้สวยแล้วพงพลน้ำสาแต่ไม่มีท้ายทิศทางเลยครับ ต้องช่วยกันรับก่อนนะครับตอนนี้ มีเพื่อนไปนอนเจ็บอยู่อ่ะแล้วปล่อยตกตัดตัวสองเล่นล้ำเลยครับแบบนี้ ตัวแรกไม่ยอมเล่นครับโอ้โหปล่อยให้ตัวสองเล่นโดนจับแล้วหน้าไปครับ ดูครับช้าหน่อยครับ ค่อยๆ อย่างที่เห็นเลยครับตัวแรกไม่ล้ำนะครับแต่ตัวสองอ่ะหมายเลขเก้าอ่ะล้ำนะครับนี่ครับถ้าตัวแรกเล่นเนี่ยจบแล้วนะครับโอ้โห รอบนี้ เคลียร์เลยครับสิริภพปรีชากุลครับ ขวาเปิดมาได้บงสะบัดด้วยแล้วตรงนี้บอลแล้วชนคานครับโอ้โห เกือบจะ สองศูนย์ ครับในช่วงทดเวลาแบบนี้ครับโอ้โหยกนิ้วให้เพื่อนเลยครับโอ้โหเสียดายมากๆครับดูครับช้าครับ บอลโค้งมาแล้วได้สะบัดบอลจะเสียบคานอยู่แล้วครับโอ้โหไม่ได้ครับ ก็ต้องยอมรับว่ากลายเป็นฝั่งบดินทร์เดชาสามก็ยืนกันแน่นครับทำให้พระโขนงพิทยาลัยอ่ะหาพื้นที่ในเกมลุกยากเหมือนกันแล้วตรงนี้จิ้มทิ้งไปเลยครับ แล้วผู้ตัดสินก็เป่าหมดเวลาในครึ่งแรกครับ เป็น หนึ่งศูนย์ นะครับที่ทางด้านนวมินทราชุนุทิศบดินทร์เดชาสามนะครับ ออกนำพระโขนงพิทยาลัยอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ครึ่งหลังเริ่มครับ ก็ สกอร์เป็นหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับที่ ผ่านครึ่งแรก จ่ายมาติดเลยครับแล้วพยายามจะบีบใส่ เปิดขึ้นมา บอลกับดอนตรงนี้อ้าวแล้วจ่ายไม่ดีข้างหน้าชี้แล้วไม่ได้ให้จังหวะแรกจะไปเองลุยมาสามเจอตัวตัวสี่ดักได้เอาแล้ว ยังสเปซสปากันอยู่ครับแล้วอ้าวแล้วโอ้โหเอาอีกแล้วครับตรงนี้ให้ออกไปด้านซ้ายของพระโขนงหนีได้หนึ่งแล้วเรายิงตรงนี้เซฟอีกแล้วครับโอ้โหสรวิทย์นามในครับ โอ้โห คุณโน้ตบุญเล็ดเนี่ยถามมาครึ่งแรกเก่งมากครับเด็กๆนะครับ เอารู้ตรงนี้อ่าครับได้พงพลพงพลน้ำสาเอาเก็บได้พงพลจะชิงพงพลไปเอาคืนแล้วบอลทะลักมาพงพลแล้วล็อกดีพงพลปูไม่ผ่านครับ โอ้ จังหวะเปิดยาวมาได้สวยเลยครับตรงนี้บอลตกแล้ว นี่ครับไปชิงเล่นตรงนี้แล้วไปเสียหลักนะครับพยายามจะมาคล้องเอาแล้วไปสะดุดล้มเอาบอลมาได้ของมงคลครับพยายามจะฟ้องผู้ตัดสินเรียกฟาวล์ครับแต่ผู้รักษาประตูออกมาช่วยได้ทันนะครับ ยัดมาเอาแล้วบอลทะลักเอาโหตรงนี้ได้หลุดแล้วได้ดวลตรงนี้เซฟอีกแล้วโอ้โหสรวิทย์นามใน โอ้โห สามลูกไปแล้วครับวันนี้เซฟแล้วโอ้โหเซฟแบบนี้ด้วยครับเซฟแบบเดียวๆครับ โอ้โห เอาครับแล้วมาอีกแล้วบอลงัดมา ตรงนี้โอ้โหดีครับธงล้ำหน้ายกขึ้นให้ครับโอ้โห ไปดูครับช้าหน่อยครับโอ้จังหวะเปิดมาแล้วเหมือนเดิมเลยครับสกัดกันพลาดเลยครับสองคนของ เซนเตอร์แบ็กบดินทร์สามครับแล้วดูว่าหลุดมาสอดวินำในครับโอ้โหตัวก็เล็กครับแต่พอ เดี่ยวๆแบบนี้กลายเป็นตัวใหญ่เฉยเลยครับนี่สองครั้งติดๆแล้วนะครับเซฟในครึ่งหลังของสรวิทย์นำในเนี่ยโยกเข้าขวาแล้วยิงยังเซฟครับ ค่อยๆขยับมาเชื่อมครับทางด้านปรวัตรเอาแล้วตัวนี้ได้มงแล้วข้ามคานครับ โอกาสจะ สองศูนย์ ก็ยังไม่ได้ครับ ทางฝั่งของนวมินทราชุดุทิศบดินทร์เดชาครับ ลากขึ้นมาครับพระโขนงพิทยาลัย ได้ลากให้แล้วไหลออกด้านซ้ายตรงกลางรออยู่สองคนเลียบจะแม่นแค่ไหนลากมาสู่เส้นก่อนแล้วลากมาได้แล้วจี้มาตรงนี้แล้วยิงแล้วเรียบร้อยเลยครับ หนึ่งหนึ่ง ตีเสมอจนได้ครับโอ้โหสมควรโดนนะครับเกมรับของบดินทร์ผมต้องบอกตรงๆตรงนี้ หนึ่งหนึ่งครับโอ้โหสเปซสปามาตลอดครับรอบนี้สรวิทย์นำในช่วยไม่ไหวแล้วจริงๆครับ ดูภาพช้ากันหน่อยครับ ลากไปสุดเส้นหลังแล้วรอโล่งๆเลยนะครับแล้วไหลมาแล้วเรียบร้อยเลยครับตวาดหักข้อตรงนี้ หนึ่งมือตัวตอนหนึ่งครับโหแล้วเกมนี้กำลังจะพลิก กลับมาเป็นความได้เปรียบของพระโขนงพิทยาลัยหรือเปล่านะครับ ดู ภาพช้าอีกครั้งครับ ก็ ต้องยอมรับเลยว่าเกมรับของทางฝั่ง ทางด้านบดินทร์เดชาสามเนี่ยไม่มีการประติดประต่อที่ดีขึ้นเลยนะครับเตะสเปซสปาเสียหลักมาโดยตลอดนะครับ หนึ่งหนึ่งครับตีเสมอแล้วครับทางฝั่งพระโขนงพิทยาลัยครับถ้าเสมอนะครับจบก็ต้องดวลจุดโทษนะครับ ไม่มีตัว ทีเด็ดของทีมแล้วนะครับและโดนฐานะโดนเปลี่ยนออกไปแล้วแล้วตัดได้อีกแล้วครับบอลของพระโขนงงัดลอยๆตรงนี้โอกาสของพระโขนงตวัดยิงแล้วปัดอีกแล้วครับเซฟที่สองแล้วยิงที่หนึ่งสองเซฟครับโอ้โห โอ้โหถ้าไม่มีสรวิทย์นามในเนี่ยผมไม่รู้ว่าบดินทร์เดชาสามจะโดนไปเท่าไหร่ครับ เลือกเปิดมาสอดได้ตรงนี้ช่องนี้ได้ด้วยเข้าทางแล้วยิงยังติดบล็อกแล้วโอ้โหเหมือนจะแป๊กไปเองครับ โอ้โห จังหวะนี้หวาดเสียวมากครับใครจะโดนหมัดน็อกครับใครจะได้จังๆเต็มๆหน้าครับ ปรวัตรดักได้แล้วเลือกงัดมาเสาสองไม่ถึงครับ แล้วตรงกลางก็ยังเก็บได้ปรวัตรทำไม่ดีปรวัตรสำรองลงมาต้องช่วยทีมแล้วปรวัตรปรวัตรเอาบอลกระดอนมาปรวัตรหนีได้ แล้วตรงนี้โดนเกี่ยวผู้สินบอกไม่ให้ครับปรวัตรหงายท้องไปแล้ววางมาอาแล้วครับไม่มีธงด้วยไม่ล้ามด้วยแล้วสรวิทย์นำในออกมาขวางสรวิทย์นำในสไลด์ดักไว้ก่อนแล้วผู้รักษาประตูไม่อยู่ตรงนี้สรวิทย์นำในตามมาขวางแล้ว กรอบไปโทษ สายดักแล้วอาครับบอลมาเข้าทางแล้วตรงนี้ยังเป็นพระโขนงโอ้โหหวาดเสียวมากแล้วไหลมาขวาถลำไปแล้วครับได้ทุ่ม เปิด ยาวขึ้นมาครับตรงกลางเก็บได้โดยปรวัตตวัดขึ้นหน้าเลยติด มาเข้าทางพระโขนงครับ พระโขนงตรงนี้เหมือนจะได้ลุยก็จ่ายมาไม่ดีอีกแล้วย้ำมา ไม่ไม่รับด้วยนะครับอาครับได้งัดหนีแล้วตรงนี้ยังโอ้โหตามมาเซฟได้อีกครับ โอ้โหสรวิทย์ดำในครับขอนอนสักแป๊บครับแล้วตะคิวขึ้นแล้วครับ หมายเลขเก้าของพระโขนง ตรงนี้ ลองปั่นแล้วหลุดข้ามคานครับแล้วผู้ตัดสินเป่าจบเลยครับไม่มีโอกาสให้ได้เล่นต่อเลยครับไปลุ้นดวลจุดโทษกันครับทั้งคู่ ต้องไปลุ้นดวลจุดโทษนะครับ นวมินทราชินุทิศปดินเดชา เป็นหมายเลขสิบเก้านะกับตันทีมครับหฤษสมพงศ์ ผู้ตัดสินให้สัญญาณครับยิงตรงนี้โอ้โหแล้วติดเซฟเลยครับคนแรกเซฟได้ก่อนครับ ทางฝั่งของพระโขนงวิทยาลัยครับ เป็นผู้รักษาประตูที่รูปร่างดีเลยนะครับหมายเลขหนึ่งของพระโขนงวิทยาลัย ดูภาพช้าหน่อยครับ เซฟได้ครับ อ่าครับมาลุ้นครับคนที่เป็นความหวังโดยตลอดครับสรวิทย์นำในจุดโทษจะช่วยเพื่อนได้แค่ไหนครับคนแรกครับเพื่อนยิงไม่เข้าไปแล้วนะครับ ลูกแรกคนแรกของพระโขนงครับ มีสลับฝั่งยิงเนี่ยครับหลอกว่าจะยิงซ้ายกลับมายิงขวาวิ่งมาแล้ว ไม่พุ่งครับผิดทางครับหนึ่งศูนย์ครับ พระโขนงยิงที่หลังครับแต่นำก่อนครับ ขึ้นนำไปก่อนครับ คนที่สองของทางด้านนมินทราชุนทิศปดินเดชาครับ เป็นหมายเลขสิบสองครับวันนี้ก็โชว์ฟอร์มได้ ดีพอสมควรเลยนะครับศิริภพปริชัดกุลนะครับ อ่าครับต้องเข้าไว้ก่อนนะครับไม่เข้าในงานลำบากกว่าเดิมแน่ครับ ค่อยๆก้าวมาครับศิลภพแล้วไม่พลาดครับ ยิงเสร็จก็เดินไปให้กำลังใจเพื่อนหน่อยนะครับครับดูช้าครับ จังหวะ ก้าวมาแล้วเลือกยิงไปทางฝั่งขวาของตัวเองนะครับ อ่าครับความหวังมาอยู่ที่เขานี่นะครับต้องหยุดสกอร์ของพระโขนงให้ได้ก่อนนะครับ คนที่สองของพระโขนงครับ เดี๋ยวคอยวิ่งมาแล้วหลงทางอีกแล้วครับสรวิทย์นำใน ลูกที่สองคนที่สองยังไม่พลาดครับพระโขนงวิทยาลัย ดูครับช้างครับ จังหวะ ก้าวมาแล้วยิงเต็มแรงเลยครับ หมายเลขห้านะครับ ทางด้านณัฐวุฒิ จันทบุตร ผู้รักษาประตูฝั่งพระโขนงนี้ตัวใหญ่มากนะครับสูงใหญ่จะเต็มประตูอยู่แล้วครับ ค่อยๆวิ่งมาณัฐวุฒิแล้วเลือกยิงหลงทางครับหลอกได้ดีครับหลอกหน้าเท้า ผู้รักษาประตูไปผิดทางครับกลับมาตีเสมอได้นะครับสองสอง พับช้าครับ จังหวะ ยิงเมื่อสักครู่นี้เนี่ย คนที่สามของพระโขนงวิทยาลัย ในสนามนี้เงียบมากครับ ผู้ตัดสินให้สัญญาณ พระโขนง ค่อยๆก้าวมาแล้วตรงนี้ทางเดิมหมดเลยครับ อย่างซื้อทางผิดนะครับทางฝั่งของสรวิทย์นำในครับ คนที่สามยังไม่พลาดนะครับพระโขนงพิทยาลัยขึ้นนำสามสองครับ คนที่สี่แล้วนะครับทางฝั่งของ นวมินทราชินุทิศบดินทร์เดชา อ่าครับลุ้นกัน เปิดเสียงสัญญาณครับ สิบเจ็ดนะครับ ทางด้านชิตพงษ์ชูโชควิ่งมาแล้วยิงชนเสาแล้วเด้งออกโอ้โหแบบนี้ ความหวังกำลังจะเป็นพระโขนงพิทยาลัยครับที่จะได้เข้ารอบต่อไป อือดูครับช้ากันครับ ค่อยๆจอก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 มาพยายามไปดึงจังหวะผู้รักษาประตูครับยิงไปแล้วผู้รักษาประตูไม่หลงนะครับแต่ยิงไปชนโคนเสาครับ แล้วเด้งออกครับ ลูกนี้ถ้าเข้าพระโขนงพิทยาลัยจะเข้ารอบสู่รอบแปดทีมต่อไปนะครับ ผู้เสียสัญญาณครับจะดวลกับสรวิทย์นำใน เข้าชนะเลยนะครับวิ่งมาแล้วเรียบร้อยครับ เข้ารอบต่อไปครับพระโขนงพิทยาลัยครับเอาชนะจุดโทษนวมินทราชินูทิศไปได้ครับ สี่ประตูต่อสองนะครับ สกอร์รวมนะครับ จะเป็นห้าประตูต่อสามนะครับคู่นี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ